สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องดาจะมาญาติเพิ่นเอาเลขมาให้พี่น้องเลขผีนาเข้ามาแล้วสองงวดซ้อน งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วสองโตห้างเดียวพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ศูนย์หกตรงตรงๆเลขผีนาพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเพิ่นเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดและในคลิปนี้มีเลขของ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี คนนี้เพิ่นฝันแม่นพี่น้องเพิ่นไลน์มาบอกแม่งดาแต่เช้าๆพี่น้องให้แม่งดาลงคลิปเด้อพี่น้องเอาไปฝาก เอฟ ซี เจ้าหลายๆคนพี่น้องเพิ่นฝันได้เลขพี่น้องมั่นใจเลขลางพี่น้องเฮาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ พี เอฟ ซี เอ้ยผีนา มีผีนาเลขผีนาแล้วก็มีเลข เอฟ ซี ฝากด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดาจะมา พี่น้อง อันนี้คลิปนี้บ่แม่นเลขของแม่น้องดาเด้อจ้ะให้ให้เข้าใจตรงกันบางคนที่ว่า แม่น้องดาทำไมคลิปแม่น้องดาเลขเยอะจังเนาะนี่ว่าแม่ดาว่าพี่น้อง อันนี้มันเป็นเลขผีนาพี่น้องเลขผีนาเนี่ยมันเป็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องงวดที่แล้วพี่น้องเพิ่นถือมาเจ้าของเพิ่นนี่พี่น้องเพิ่นถือมาเพิ่นได้รับเงินแสนพี่น้อง แม่น้องดาเพิ่นมาบอกมาแม่น้องดาพี่น้องแต่ว่าคนที่เพิ่นมาบอกเพิ่นบ่อยากออกกล้องพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องว่าตรงซะพี่น้องเพิ่นให้มาแต่ตัวเลขพี่น้องเพิ่นบอกให้แม่น้องดาให้มาเว้าเอาว่าเพิ่นบอกแต่ตัวเลขมาแหละเพิ่นสิบอกความเป็นไปมานะพี่น้องคือผีนาเพิ่นเพิ่นสิขอไปนะพี่น้องเพิ่นขอมาแล้วสองงวดพี่น้องเพิ่นถูกมาแล้วสองงวดนะพี่น้องเนาะงวดนี้จะเป็นงวดที่สามพี่น้องแต่เพิ่นว่าลองเด้อพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สามบ่แน่อาจจะถูกแค่สองงวดงวดที่สามอาจสิบ่ถูกก็ได้พี่น้องเพิ่นก็ว่าเป็นความเป็นจริงเนาะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าถูกมาแล้วสองงวดงวดที่สามมาลุ้นกันว่ามันสิเข้าบ่แต่มันเป็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องแม่องดาก็อดบ่ได้ที่จะมาให้ เอฟ ซี พี่น้องมาแบบด่วนๆพี่น้องเพิ่นมาประมาณเพิ่นมาบอกแม่องดาเก้าโมงกว่าเด้พี่น้องตอนนี้ก็สิสิบโมงแล้วพี่น้องแม่องดาก็สิเอาลงคลิปอีกบ่รู้ว่าสิ เอฟ ซี จะไปเห็นตอนจักโมงเด้อพี่น้องเด้อแม่องดาสิลงคลิปทันบ่เพราะว่าโทรโทรศัพท์เขาแม่องดาเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรเน็ตมันซ่าพี่น้องมันโหลดมันยังต้องใส่เวลานะพี่น้องนะแล้วก็มีเลขของ เอฟ ซี เอฟ ซี ของแม่องดาเนี่ยเพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องพี่สาวคนนี้เป็นคนฝันแม่นเพิ่นบอกเพิ่นไลน์บอกแม่องดาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องว่า ว่าเพิ่นได้เลขตัวนี้มาเพิ่นฝันว่าเพื่อนของเพิ่นเพื่อนสาวเพิ่นได้ไปได้ไปซื้อเลขพี่น้องแล้วเพิ่นได้ญาติบินเลขกันพี่น้อง และและเพิ่นเห็นในบินเลขนะชัดชัดเจนเลยพี่น้อง และอีกตัวหนึ่งมันล่วงหล่นลงข้างล่างพี่น้อง มันลงลงข้างล่างก็เป็นอีกเลขอีกตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมั่นใจเลขล่างพี่น้องพี่น้อง มีจะมีเลขล่างเห็นชัดเลยพี่น้องเพิ่นแต่ย้ำนะคะว่า เอฟ ซี ผู้นี้เพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องเพิ่นถือเลขมาหลายต่อหลายแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นก็ว่าพี่น้องก็เพิ่นก็ถือบางคนว่าอืมถือมาหลายคือสิรวยเลยเนาะบ่เลยพี่น้องเพิ่นก็ซื้อพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาอะไรพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดสิเอาเงินไปทุ่มเลขปานนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะถูกก็พอได้แก้ไขครอบครัวนะพี่น้องบ่ว่าสิถูกหลายถูกน้อยนะพี่น้อง แต่เพิ่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จะเป็นเลขของคนอื่น เลขของญาติพี่น้องแม่น้องดาเป็นเลขผีนาถูกมาแล้วสองงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สามมาลุ้นกันพี่น้องเลขมันตัวเดียวหางเดียว และก็มีเลขของ เอฟ ซี นะคะ มีเลขของ เอฟ ซี ให้มาพี่น้องเด้อนะนี่พี่น้อง เลขผีนา เลขผีนาเนี่ยสองแปดตัวเดียวหางเดียวพี่น้องงวดก่อนพี่น้อง พลเขา เพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนพี่น้อง เลขเพิ่นมันเลขบ่หลายหางพี่น้องเลขมันตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เลขผีนางวดที่แล้วเข้าศูนย์หกตรงตรงๆพี่น้องงวดนี้เพิ่นใหายมาแล้วสองแปดผีนาพี่น้องเด้อเพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นได้มาแบบใดเพิ่นบอกแต่ว่าเลขผีนาเพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นบ่บอกว่าจุดธูปบ่หรือฝันอย่างไรเพิ่นบ่บอกรายละเอียดเลยเพิ่นบอกว่าเอาแต่ตัวเลขไป บ่ต้องสนใจตัวบ่ต้องสนใจความฝันเลยหยังเพิ่นบอกเอาตัวเลขไปเลยสองแปดตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ส่วนเลขห้าเก้ากับสี่แปดเป็นเลขของ เอฟ ซี เอฟ ซี คนนี้เพิ่นฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปซื้อเลขกับกับเพื่อนเพิ่นพี่น้องและเพื่อน ในความเพิ่นไล่มาบอกแม่ของได้เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นน่ะเป็นคนไปซื้อเลข อืม และเพื่อนเพิ่นละเพิ่นละเป็น ไอ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นเลยไปแย่ง แย่งบิลจากจากเพื่อนน่ะนะพี่น้อง และมันหลุดหลุดลงไปพี่น้องเพิ่นเห็นในบิลน่ะเห็นเลขสี่แปดพี่น้องเลขสี่แปดหล่นลง เลขสี่แปดเห็นเพิ่นเห็นสี่แปดชัดเจนเพิ่นนะ ส่วนเลขห้าเก้ามันหล่นลงลงข้างล่างพี่น้องเพิ่นก็เลยมั่นใจว่า ห้าเก้าน่าจะเป็นล่างพี่น้องสี่แปดเนาะพี่น้องบ่แน่สี่แปดเป็นบนก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะบ่เป็นหยังพี่น้องบ่มักกะบ่ต้องซื้อพี่น้องบ่มีผู้ใดบังคับที่ให้ไปซื้อเลขเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด ค่ะแม่น้องดารู้แม่น้องดาก็คือสิรวยแหละพี่น้องคือว่าความเป็นความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะนี่เลขผีนาหรอกผีนาถูกมาแล้วสองงวดซ้อน งวดก่อนเข้าศูนย์หกตรงๆเพิ่นรับไปแล้วเป็นแสนพี่น้อง เลขผีนาเนี่ยเพิ่นถูกมาแล้วสองงวดซ้อนงวดล่าสุดถูกหก ศูนย์หกตรงๆได้รับมาแล้วหนึ่งแสนบาท ส่วนเลขข้างล่างเป็นเลข เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี คนนี้เพิ่นฝันแม่นพี่น้องเลขเพิ่นกันน้อยๆบ่หลายพี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ไปซื้อแบบด่วนๆมาแบบด่วนๆค่ะ ขอบคุณเลขผีนาแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่น เอาเลขมาฝากพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกการออกกล้องพี่น้องอ่ะแม่ของดาก็เอานาขี้ไล่ขี้ไล่เลย นางงามๆแม่ของดานี่ออกกล้องอย่าเบื่อกันเด้อจ้าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้การติดตาม บอกว่ากันนะพี่น้องเลขมีเข้ามีหลุดทาวาเลขพี่หน้าเขางวด นี่พี่น้องงวดหน้าเฮาไปตามถึงที่เลยพี่น้องเลย งวดนี้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเอาหยังหลายเอาไปเลยสองแปดตัวเดียวห้างเดียวส่วนห้าเก้ากับสี่แปดเน้นห้าเก้าเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ให้การติดตามแม่น้องดาไปใส่บ่ได้แล้วพี่น้องฝนตกอย่างแรงตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยันเช้าเลยพี่น้องยันเช้าก็ยัง ยังมาตกอีกพี่น้องตกบ่พอพี่น้อง ลมพอไม่ต้องทั้งตกทั้งลมแม่แม่น้องดาจนได้ก่อกองไฟพี่น้องนี่ บ้านแม่น้องดาจนได้ก่อกองไฟเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกไปใส่บ่ได้เลยตกแต่เมื่อคืนนี้ ตกยันเช้าเลยพี่น้องแล้วก็ตกอีก ทั้งทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน่านอนจริงน่านอนจริงๆพี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้ มานั่งข้างๆกันทำไมเนี่ยเอากระเป๋าเอาไปเก็บไปกระเป๋าแม่ไปมันหาย ไปไปใส่กระเป๋าไว้เร็วๆๆ ไปเร็วๆไปเก็บให้หน่อยเร็ว บรรยากาศโคตรบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย แม่ดาก่อกองไฟเลยเนี่ย มันหนาวพี่น้องทั้งฝนตกทั้งลม หนาว พากันนั่งก่อกองไฟกับหลานๆพี่น้อง พากันก่อกองไฟกับหลานๆ พี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตก ไปใส่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นัดพี่น้องนัดถ่ายคลิปไว้สองคลิปสองที่พี่น้อง บ่มีโอกาสได้ไปเลยพี่น้อง <laughs> ฝนมันตกไปกับบ่ได้ กับบ่มีรถไปนำนะพี่น้อง รอรถมาพี่น้องพอดีแหละก็จะมาแต่หน้าพอดีหลานๆมาหน้าก็จะเอารถได้ไปถ่ายคลิป กับพอดีเลยพี่น้องก้าวานาสีฝนตกเนาะฝนตกหยุดพอดีพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านของแม่น้องอดาเด้อพี่น้องนี่ เป็นอย่างนี้เวลาฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ตลาดนัดคนก็เต็มตลาดนัดพี่น้องแม่น้องดาก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายเพราะหยังพอพอฝนพี่น้อง ฝนคนกำลังมาฝนตกลงมาพี่น้องเอ้ย ลูกค้าแตกอื่นๆนี้หมดเลย บรรยากาศ เด็กน้อยเขากำลังจะไปโรงเรียนพี่น้องพูนะ ฝนตกก็หยุดเด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้พี่น้องพูนะ <laughs> เด็กๆกำลังจะไปโรงเรียนพี่น้องพู เด็กน้อยประเทศลาวเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ ฝนตกก็พากันไปแบบนี้นี่ไปแบบเปียกๆพี่น้องไปบางทีก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาไปพี่น้องไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนจังจังเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนนะพี่น้องบางแบบเป็นแบบนี้นะ นี่นักเรียนเขาก็จะเป็นทหารแบบนี้พี่น้อง นักเรียน <laughs> พากันเตรียมตัวจะไปโรงเรียน ฝนตกก็หยุดนักเรียนที่ประเทศลาวบ่ได้เด้อพี่น้องไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปแล้วผลละแลนกันแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว